สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Trusty Auto Trade โคราชนะครับ วันนี้จะพามาดูรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับที่เรียกว่าสุดคุ้มเลยนะฮะ กับนี่เลยนะ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ สามจุดศูนย์ วี นะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time เลยนะครับผมมากับสีพิเศษนะครับ สีเทาพิเศษหล่อๆแบบนี้เลยนะ รถนะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะฮะ เรียกว่าโฉมแชมป์นะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้นะครับผมนะ ฝากระโปรงหน้าก็จะมีสกู๊ปนะครับผมนะ สวยงามมากนะฮะ ล้อเดิมๆนะครับผมรถเดิมมากนะฮะ สวยกริบนะ มีบันไดข้างมีราวโหนนะฮะ ดูรอบๆคันกันนิดนึงนะครับผมล้อนี่จะใช้ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะ ด้านหลังนะครับผมโฉมแชมป์นะ จะสะดุดตาตรงที่ไฟท้ายเนี่ยนะครับผมนะ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นดีไซน์ใหม่เนาะเรียกว่าเพิ่มความลูกเล่นนิดนึงนะครับผมให้กับตัวรถนะ นี่สติ๊กเกอร์นะครับ four wheel full time นะครับผม สามจุดศูนย์ V Auto โฟร์ นะ เปิดด้านหลังให้ดูกันนิดนึงนะครับผม รุ่นปี สิบสี่ นะครับผมนะ ภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ได้เบาะหนังดำนะครับ แผงประตูดำคอนโซลดำนะฮะพรมก็จะเป็นสีดำด้วยนะ ด้านบนนะครับจะเป็นแอร์เพดานนะฮะ ตัวนี้เรียกว่าเย็นฉ่ำทุกที่นั่งนะอ่าถอยมานิดนึงนะครับผมให้ดูน็อตด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมไม่มีรอยไขรอยแกะเลยนะครับ รถเรียกว่าสวยเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างเนาะไปครับผม Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ V Auto โฟร์ นะครับ ขึ้นชื่อว่าตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับผม ออปชั่นย่อมจัดเต็มมาเต็มแน่นอนนะครับผมระบบปรับไฟฟ้าทุกอย่างนี่มีครบนะครับผม Cruise Control นะพวงมาลัย Multi Function นะครับผม ตัวนู้นนะครับผมจอ Touch Screen นะฮะที่ให้มาจากโรงงานนะครับมีเอ่อ จี พี เอส built-in มาให้ด้วยนะครับผมรองรับระบบ Dolby Digital Surround นะครับตัวนี้เครื่องเสียงเรียกว่าเสียงกระหึ่มเสียงดีมากๆนะครับผมนะระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะฮะตัวนี้ใช้งานง่ายเลยครับผมปุ่มกดง่ายนะเรียกว่าครบๆนะครับผมนี่มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับเกียร์ โฟร์ wheel นะครับผมสามารถเลือกขับได้เลยนะเป็น โฟร์ High โฟร์ Low นะครับผมนะอันนี้ก็เลือกตามการขับขี่ของผู้โดยอ่าของคนขับได้เลยนะครับผมเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเหมือนกับรุ่นก่อนๆนะแต่ตัวนี้นะฮะเป็นเกียร์ห้า สปีดแล้วนะพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับผมนะก็จะเกียร์ชิดขึ้นครับขับสนุกขึ้นนะครับผมนะรอบเครื่องก็จะต่ำนะฮะมีแอร์แบ็กนะฮะเรียกว่าครบๆเลยนะเบาะคนขับนะครับก็จะปรับไฟฟ้านะตัวนี้ปรับไฟฟ้าได้หกทิศทางเลยนะครับผมนะใช้งานง่ายนี่นะครับผมนี่ไปดูด้านหลังกันหน่อยนะว่าสวยแค่ไหนนะครับผมมามาดูกันครับ โอ้ภายในสวยมากเลยนะครับคันนี้อย่างที่บอกว่าได้เบาะหนังสีดำแผงประตูทุกอย่างเป็นสีดำหมดนะครับนี่ตัดกับลายไม้นิดหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งของ Toyota นะครับเบาะตอนสองนะครับผมนะสามารถพับได้นะครับผมพับได้เป็นแบบสี่สิบกับหกสิบนะครับผมนี่พับให้ดูนิดนึง นี่พับแยกอิสระนะครับสี่สิบ หกสิบนะปรับเอนได้นะครับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับตรงกลางก็จะมีเนี่ยฮะพนักพิงให้นะครับผมสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนาะจะได้เอาไว้นั่งสบายๆนะครับไม่เมื่อยแขนนะนั่งชิลๆมีตัวโหนให้นะตัวปรับแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะตัวปรับแอร์อยู่ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูสเปคเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าเนาะว่า Toyota Fortuner รุ่นนี้นะครับผมมีความพิเศษอะไรบ้างนะฮะ นะ สีพิเศษนี่สวยมากเลยครับตัวนี้เป็นสีเทานะ เทาสว่างๆมาครับมาดู ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเนาะกับเครื่องยนต์ สามพัน นะครับผม สามจุดศูนย์ ลิตร วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้นะฮะให้กำลังเครื่องได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าเลยทีเดียวนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบห้าสปีดนะครับเมื่อกี้พาไปดูแล้วเนาะนี่ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดูได้เลยนะครับห้องเครื่องสวยงามนะ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับเพจยังสวยๆนะฮะ ฝากระโปรงมีสติ๊กเกอร์ทุกอย่างครบๆนะครับผมนะ ใครที่ได้ไปนี่เรียกว่าคุ้มแน่นอนนะครับกับรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวสุดคุ้มนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะครับผมเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อรถปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะ ราคาสุดพิเศษเลยครับผม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฮะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์แน่นอนนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะฮะปรับเป็น แปดสิบสี่ งวดก็ได้นะครับถ้าอยากผ่อนสบายๆนะหรือว่าถ้าใครมีดาวนะครับผมดาวได้นะไม่มีปัญหานะครับให้ค่างวดมันลดลงมานะครับผมใครที่สนใจนะครับผมมาทดลองขับได้เลยนะครับที่ Trusty Auto Trade โคราชนะครับผมรถสวยๆแบบนี้มีเยอะเลยนะครับผมยังไงก็ฝาก Fortuner หล่อๆคันนี้เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ